เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านดุง ได้รับแจ้งจากพนักงานร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงค่ะ ว่ามีชายขับรถเก๋งสีดำทะเบียนกรุงเทพเข้ามาก่อความวุ่นวายภายในร้าน พูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ เอะอะโวยวาย พูดจาอยู่คนเดียวและพกอาวุธมีดมาด้วย โดยในมือข้างซ้ายค่ะกำธนบัตรเป็นจำนวนมาก ต่อมาตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านดุงได้เข้าควบคุมตัวชายคนดังกล่าวไว้ค่ะ ทราบชื่อในเวลาต่อมาคือนายสุวิทย์อายุ สามสิบสอง ปี ชาวตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะ ค้นภายในตัวพบธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท และ ห้าร้อย บาท รวมทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาทค่ะ ในกระเป๋าสะพายข้างสีดำ พบอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว พระเครื่องและเครื่องรางของขลังจำนวนหนึ่ง จากนั้นได้ตรวจค้นภายในรถค่ะ ก็พบยาบ้าซ่อนอยู่ใต้แผ่นยางรองกันเปื้อนด้านคนขับจำนวน เก้าสิบห้า เม็ด จึงได้ควบคุมตัวนายสุวิทย์ไปที่สภ.บ้านดุง เพื่อดำเนินคดีในข้อหาเสพและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย นายสุวิทย์ให้ข้อมูลทั้งที่ยังมีอาการพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะว่าเงินสดเกือบแสนเป็นเงินที่ตนเองเพิ่งขายรถยนต์มา และตั้งใจขายรถยนต์เพื่อเอามาซื้อยาบ้าเสพก็เท่านั้น ไม่ได้เดือดร้อนใคร วันนี้ขับรถยนต์มากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ภายในปั๊มน้ำมันดังกล่าว และเดินเข้าไปซื้อบุหรี่ภายในร้านสะดวกซื้อแต่ถูกพนักงานแจ้งตำรวจมาจับ